สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือความรักราศีตุลประจำเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday ชาวราศีตุลที่รักทุกท่านของผู้อ่านนะคะ ยินดีต้อนรับครอบครัว Sun Moonlight รวมถึงท่านที่ผ่านไปผ่านมาและท่านที่เป็นสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบไว้ให้พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram นะคะ Facebook ข้อความความรักนะ และ Instagram ท่านใดสนใจจะเสริมพลังงานด้วยนางฟ้ามงคล หินมงคล วัตถุมงคลกดติดตามได้ตามอัธยาศัย ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like Share และกระดิ่งค่ะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวม เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ อาจจะสลับกันได้ time frame คลาดเคลื่อนเนี่ยมีลิ้นพันด้วยนะ เอาละค่ะ อีกครั้งหนึ่งรับชมควบคู่ได้เลยนะคะ ทั้งแบบดั้งเดิมที่คุณเคยรับชมและตามแบบของ Channel เรา เดี๋ยวเรามาดู Energy หลักจาก Oracle กันก่อน จากนั้นนะคะ เราก็มาดูในทุกๆประเด็นกันเลย ขอทราบความรักราศีตุลขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณในทุกๆวัน ขอทราบความรักราศีตุลขอทราบความรักราศีตุลค่ะ ขอทราบความรักราศีตุลขอทราบพลังงานความรักราศีตุลค่ะ เอาละได้แล้วครบ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ โอเค Passion แหมราศีตุลเปิดตัวมาก็เรียกได้ว่าพุ่งแรงทีเดียวนะ ยิ้มแก้มปริต้อนรับเดือนเกิดคุณได้เลยนะ คุณจะเจอใครที่มีหัวใจเดียวกัน ใครที่ทำให้คุณหัวใจเต้นแรง และเขาเองก็รู้สึกเช่นเดียวกัน หรือในเวลานี้ความรักของคุณเรียกได้ว่าอยู่ในช่วงอมยิ้ม ยิ้มยิ้ม หวานชื่นนะคะ คุณจะได้พบเจออารมณ์ประมาณนี้แหละนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ Answer of Angel ออกมาบอกว่า within the next few weeks คุณมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดี ผู้อ่านต้องบอกว่าแบบนั้น ในเรื่องราวของความรักหรือว่าในสิ่งที่คุณปรารถนาในห้วงลึกของหัวใจต้องบอกว่าแบบนั้น เพราะราศีตุลคุณจะไม่ค่อยได้แสดงออกสักเท่าไหร่ว่าคุณต้องการนู่นนี่นู่นนั่น อารมณ์เรียกได้ว่า กระตือรือร้นจะไม่ค่อยได้แสดงออกให้ใครเห็นแต่คุณนี่แหละนะเป็นนักรักตัวยงทีเดียวต้องบอกว่าแบบนั้นนะคุณจะได้รับข่าวดีในสิ่งที่คุณนะคะหวังปรารถนาหรือภาวนาลึกๆในใจนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อนะคะ Go to know each other getting to know ขออภัยค่ะแหมคนแก่ตาฝ้าฟางซะ getting to know each other คุณมีเกณฑ์โดดเด่นนะคนโสดคุณมีเกณฑ์ได้พบเจอ new love รักครั้งใหม่หรือได้เจอแล้วมีเกณฑ์การเรียนรู้ดูใจการสานสัมพันธ์บางท่านมีเกณฑ์การออกเดทนะในทุกๆสถานะผู้อ่านมองดูว่าคุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ด้วยล่ะแต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะกันว่าการเริ่มต้นใหม่ของ แต่ละสถานะแต่ละประเด็นนั้นนะคะ มีอะไรบ้างที่น่าลุ้นต้องบอกว่าน่าลุ้นนะเพราะ energy passion แล้วก็ within the next few weeks อยู่ตรงนี้นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยขอทราบพลังงานความรัก ราศีตุลประจำเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ขอทราบความรักราศีตุล เอาละด้านแล้ว Four of Swords การตัดสินใจได้แล้วการตื่นรู้การ awakening หรือว่าการรู้แล้วว่าคุณต้องการอะไร energy ของการตื่นรู้ขึ้นอยู่ตรงนี้นั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะ ขอทราบพลังงานความรักราศีตุลค่ะ โอเค ขอทราบความรักราศีตุล ขอทราบพลังงานความรักราศีตุลค่ะ ขยาย Four of Swords โอเคค่ะ ขยาย Eight of Swords โอเค Energy ด้านหลังของคุณคือ Emperor เป็น Energy ที่มีความมั่นคงมากๆในทุกๆเรื่องนะโดยเฉพาะเรื่องราวของความรักต้องบอกว่าแบบนั้น และ King of Cups ว้าว ราศีตุลผู้อ่านต้องบอกว่าแบบนี้ คุณมีเกณฑ์การตัดสินใจเริ่มต้นใหม่การตัดสินใจตัดอะไรบางอย่างเดิมๆที่มันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณนะมันดีขึ้นออกจากชีวิต แล้วก็คุณอาจจะรอคอยการเริ่มต้นใหม่มานานแสนนาน และมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้พบเจอรักแท้ด้วยนะคะว่า energy ของ Soul Connection มีอยู่ตรงนี้ด้วย Getting to know เยอะแยะเต็มไปหมด Energy ของการเริ่มใหม่จากการตัดสินใจ move on ด้วยตัวคุณเองนั่นแหละราศีตุล ดังนั้นคู่ที่เป็นประเด็น ผู้อ่านบอกเลยว่าประเด็นน่าที่จะจบลงแล้ว แม้ว่าใครคนนั้นจะพยายามติดต่อสื่อสารมา หรืออยากที่จะติดต่อสื่อสารหรือคิดถึงคุณมากแค่ไหน Energy ออกมาบอกว่าคุณก็คงจะไม่ได้ตัดสินใจหวนคืนกลับไป คุณโฟกัสมาที่ตัวคุณเอง ความรู้สึกสิ่งที่คุณต้องการและคุณไม่ต้องการดีลกับอะไรเดิมๆอีกต่อไปแล้ว คือคุณไม่ต้องการ energy เดิม คุณต้องการเริ่มต้นใหม่ คุณต้องการพบเจอรักครั้งใหม่ และ energy ออกมาบอกว่าคุณจะได้พบเจอรักครั้งใหม่แบบ ค่อนข้างจะรวดเร็ว ไม่คาดฝัน แต่มันก็เป็นสิ่งที่คุณเฝ้ารอคอย บางท่านอาจจะผ่านการหย่ามานานนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ ปี แล้วก็อยู่คนเดียวมาได้สักระยะ แล้วก็มีเกณฑ์ได้พบเจอรักครั้งใหม่ในช่วงปีที่แล้วจนกระทั่งมาถึงปีนี้ หรือว่าในอีกปีข้างหน้า แต่ผู้อ่านมองดูเหมือนคุณได้เจอรักครั้งใหม่แล้ว และเป็นรักที่ดี อยู่ในช่วงของการเรียนรู้ดูใจสานสัมพันธ์ แล้วคนคนนี้คือละมุนละไมอ่ะ ทำให้คุณสัมผัสได้ถึงความรัก ทำให้คุณรู้สึกว่าแหมคุณช่างมีคุณค่านะ Energy ของ King of Cups เนี่ยมันคืออารมณ์ละมุนละไมจริงๆนะ อารมณ์โรแมนติก passion คือเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกต่างไปจากคนเดิมที่คุณเคยเป็นประเด็นด้วยนะ คนที่เคยเป็นประเด็นอาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แต่ตอนนี้เขาส่องคุณอยู่นะ เขารู้แล้วว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว คิดถึงเสียดายแน่ๆ เขาอาจจะมีคนคุยใหม่ แต่มันไม่ได้เท่าคุณอยู่แล้วนะคะ เหตุการณ์อาจจะสับกันได้เช่นเดียวกัน แต่เอจี้ออกมาบอกว่าเขาส่องคุณอยู่เป็นระยะระยะทางโซเชียลเลย แต่คุณก็ใช้วิธีเพิกเฉยไม่สนใจนะ ซึ่งผู้อ่านมองดูว่าเป็นการรับมือที่ดีที่เดียว ที่ดีทีเดียว <laughs> ในช่วงเดือนตุลาคม เรื่องงานของคุณจะดีมาก โดดเด่นนะ จะมีเงินเข้ามาให้คุณได้ใช้สอย ให้ได้เก็บออมเยอะ แล้วก็ความรักคือไปได้สวย คุณอาจจะเจอคนที่คุณรู้สึกคอมมิตเมนต์แล้วว่า อยากแต่งงานจังเลย อยากได้เจอกันอีกเร็วๆ หรือรอคอยที่ได้พบเจอกันนะคะ ก็คงจะในประมาณ within the next few weeks น่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการออกเดท การเรียนรู้ การเดินทางมาเจอเจอกันนะ ต้องบอกว่าเดินทางมาเจอเจอกัน เพราะ Hierophant The Emperor ปฏิเสธไม่ได้ว่าน่าจะเป็นรักต่างแดนแล้วแหละนะ ไม่คุณก็เขาอาจจะอายุห่างกันประมาณ ห้า ปีบวกลบประมาณนี้ เหมือนอ่านให้คนโสดเลยเรามาต่อที่คนโสดดีไหม เพราะประเด็นมันจบผู้อ่านไม่เห็นการ reconciliation ไม่เห็นว่าคุณอยากที่จะกลับไปแม้ว่าเขาคิดถึงคุณ หรือพยายามส่งสัญญาณให้คุณได้รู้ก็ก็ก็เปิดประตูใจแต่คุณไม่เปิดนะเพราะคุณมี King of Cup ของคุณแล้วนั่นเองทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนั่นแหละนะอ่ะทีนี้มาคนโสดบ้าง คนโสดคุณอาจจะโสดมาได้สักระยะและก็ไม่ได้สนใจใครนะอาจจะมีใครเข้ามาบ้าง แต่มันไม่ถูกใจคุณก็อาจจะใช้วิธีบล็อก คุณใช้วิธีบล็อกเยอะมากคุณอาจจะบล็อกมาเป็น สิบยี่สิบ คนนะเพราะ energy เหมือนคุณก็เข้าไปในเว็บเดทด้วยสำหรับบางท่าน แล้วก็มีเกณฑ์การบล็อกคนที่ไม่ใช่ เพราะประสบการณ์บอกคุณไงว่าเรดาร์มันจับอยู่แล้วว่าเข้ามาแบบเนี้ยไม่ใช่บล็อกดีกว่าอะไรประมาณนี้คุณจะเป็นลักษณะอย่างเนี้ยมาได้สักปีกว่าๆจนอาจจะรู้สึกเบื่อแล้วจะพอดีไหมแล้วอยู่ๆคุณก็ได้เจอแบบ ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย บางทีก็อาจจะรู้สึกว่าเดี๋ยวจะปิดเว็บเดทแล้วนะ หรือว่าไม่สนใจแล้วความรักนะอะไรประมาณนี้ แล้วอยู่ๆก็ได้เจอแบบไม่คาดคิด แล้วก็เป็นคนดีจริงๆซะด้วยนะ มี energy ของ soul connection นะ เป็นว่าที่ภรรยาว่าที่สามีของคุณเลยทีเดียวนะคะ เพราะ energy นี้เป็น divine masculine หรือว่าเป็น energy ของเอ่อ future husband calling you นะคะ หรืออาจจะสับกันถ้าเป็นคุณผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นว่าที่คู่ชีวิตที่คุณอยากแต่งงานด้วย แล้วเขาก็อยากแต่งงานกับคุณด้วย อยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอาจจะเป็นประมาณนี้เข้ามา ถ้าใครยังไม่ได้เจอนะคะ within the next few weeks ก็นับจากนี้อีกไม่กี่อาทิตย์ก็อาจมีเกณฑ์ได้เจอผ่านทางโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ต่างๆด้วยนะคะ มองดูมันทางโซเชียลเยอะกว่าคนรู้จักชักพามานะ ต้องบอกว่าแบบนั้นนะ หรืออาจจะให้เวลาเต็มที่ สอง หรือ สาม เดือนบวกลบ แต่ energy เหมือนบางท่านได้เจอแล้ว และอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ดูใจแล้วมันความรู้สึกดีมันอยู่ตรงนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยก็เดินหน้าไปต่อได้ไม่ต้องรั้งรอเราเจอคนที่ใช่แล้วจะกลัวอะไร ถ้าใครยังไม่เจอคุณจะได้เจอในเร็ววันนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดนะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะธาตุลมและธาตุไฟนะจ๊ะ มาถึงสถานะไม่ชัดเจน คุณไม่รอให้ชัดเจนผู้อ่านต้องบอกว่าแบบนั้น คุณตัดสินใจปิดจบความไม่ชัดเจนแล้วแม้ว่าเขาจะส่อง จะพยายามหาทางเข้ามาใดๆเลยก็ตามคุณก็จะบล็อกอีก เพราะคุณรู้สึกว่า นี่มันคือการกระทำที่ไม่ให้เกียรติ คุณโฟกัสไปเป้าหมายใหม่ โฟกัสไปข้างหน้า และบอกเลยว่าบางทีบางท่านพอตัดสินใจบล็อกจบอ่ะก็ได้เจอคนที่ใช่เร็วเลยนะเหมือนได้เจอบล็อกปุ๊บเจอปั๊บหรืออ่ะรอสักหนึ่งหนึ่งเดือนบวกลบนะคุณก็จะได้เจอคนที่เขาเข้ามาเป็น ความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะเป็นรักครั้งใหม่ที่ดีแล้วก็เป็นความรักที่ชัดเจนตั้งแต่ต้นซึ่งเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังตั้งใจมานานแล้วนั่นเอง Energy อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำด้วยนะคะแต่ทีเนี้ยมันเหมือนคุณทั้งคู่น่าที่จะเป็น long distance relationship แต่แม้ว่าอยู่ไกลมันจะเหมือนอยู่ใกล้กันนะเพราะความสัมพันธ์มันเป็นไปทิศทางที่ดีแต่ตอนนี้ผู้อ่านมองดูนะเหมือนรอคอยบางท่านได้เจอแล้วแล้วรอคอยการเดินทางมาเจอเจอกันด้วยนะคะอาจจะด้วยเรื่องของเวลาและสถานการณ์โดยรวมแต่ว่าอีกไม่กี่อาทิตย์คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเดินทางเจอเจอกันนะคะอีกครั้งที่ต้องบอกอีกครั้งเพราะทัวร์วอลสองบอกว่าคุณอาจจะได้เจอกันก่อนแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็รอสานสัมพันธ์ต่อนั่นเองนะปิดจบคนที่ไม่ชัดเจนนะแล้วก็ได้เจอนะคะ move on มาสู่คนที่ชัดเจนนั่นเองอ่ะมาถึงคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นบอกแล้วว่าอุ้ยรอรอรอคนทั้งคู่อยู่ไกลกันไม่ได้อยู่ใกล้กันหรอกเขาก็คอยส่องคุณอยู่คุณก็ส่องเขาอยู่คือส่องด้วยความเป็นห่วงนะแล้วก็ เหมือนเขาน่าที่จะเป็นฝ่ายรอข้อความคุณนะคะเพราะว่า เขาน่าที่จะเป็นคนในลักษณะที่ไม่กล้ารบกวนเวลาคุณหรือเกรงใจคุณหรืออะไรประมาณนี้ ใน energy นี้ออกมาบอกว่าสถานการณ์อยู่ในช่วงของการรอคอยนะอาจจะรอคอยคุณเดินทางไปเจอเขาอีกครั้งหรือรอคอยการที่เขาได้เดินทางไปพบเจอคุณอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะคุณมีเกณฑ์อาจจะต้องได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะเพราะ energy Hierophant หนักมากหรือบางท่านรอคอยการเดินทาง นะไปทำบางสิ่งบางอย่างให้มันถูกต้องตามประเพณีนะเพื่อผลดีต่อวีซ่าหรือใดๆหรือชีวิตของคุณนะคะก็มีเกณฑ์การวางแผนเรื่องพิธีการแต่งงานตามหลักศาสนาสำหรับบางท่านเขาอาจจะเดินทางมาสู่ขอหรือคุณมีเกณฑ์การเดินทางไปจดทะเบียนสมรสที่นั่นแต่งงานตามศาสนาเขาที่นั่นสำหรับบางท่านนะทีนี้ผู้อ่านมองดูว่าเร็วๆนี้คุณจะได้รับข่าวดีคือตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะนานก็ได้ อาจจะนานเกินสองเดือนขึ้นไปหรือเป็นปีหรือเปล่านะท้อไหมไม่ท้อนะไม่เห็นในที่ความท้อของคุณทั้งคู่ทั้งคู่มีความหวังแล้วก็ strong ในความรู้สึก strong relationship strong ในความรู้สึกมีความรู้สึกที่มันมั่นคงและชัดเจนแน่ๆล่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทีนี้รอความพร้อมในเรื่องของการสร้างอนาคตวันข้างหน้าก็บอกเลยว่าอีกในไม่กี่อาทิตย์นี้คุณทั้งคู่จะได้รับข่าวดีหรือตัวคุณนี่แหละจะได้รับจากข่าวดีจากคู่ของคุณหรือคุณนี่แหละอาจจะมีข่าวดีบอกคู่ของคุณว่าวีซ่าผ่านแล้วนะตัวเองอะไรประมาณนี้นะเป็นไปดังนี้แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วมันก็เป็นสิ่งที่คู่ควรมันเป็นสิ่งที่คุณควรจะได้รับ ราศีตุลผู้อ่านต้องให้คำนิยามว่าคุณเวลารักใครคุณก็แบบอดทนมากแล้วก็ให้โอกาสเขาหรือเธอคนนั้นแบบสุดๆคราวนี้ถึงทีของคุณได้เจอคนดีแล้วก้าวต่อไปได้เลยปีหน้าบางท่านมีเกณฑ์มีข่าวดีด้วย ขอให้มีความสุขมากๆ สุขสันต์วันเกิดอีกครั้งนะคะ ขอความรักคุ้มครองคุณ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณให้ประสบความสำเร็จและชัยชนะในทุกๆประการ ด้วยรักจากใจพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ